นี่ไงเขามีเขียนอยู่ข้างหลังด้วย
เหรอ
มือถือเธอถ่ายไปแล้วเมื่อกี้
แล้วถ้าเจอพ่อจะคุยอะไรกับเขาอ่ะ
อยาก
ต้องเจอก่อนนะ
ต้องเจอก่อนใช่ไหมอืม แล้วรัวมากเลยนะภาษาอังกฤษเขารัวมากเลยเราคุยภาษาอังกฤษได้ปะ
เมื่อก่อนเขาพูดไทยได้เป็นคำๆนะเขาพูดไทยได้เป็น
อ๋อเอ้ยเขาพูดไทยได้เขาพูดไทย
เขาพูดไทยได้
ตอนนี้เกสเฮาส์อ่ะที่เขาซื้อเช่าไหมเช่าหรือซื้อได้ไม่แน่ใจที่กรุงเทพอะครับผม เขาก็ไปแจ้งความคนหายนะ คุณพ่อน่ะ มาหาเต้ยแล้วเขาก็หายไปเลยมาโทรมาหา you you I จะซื้อโทรศัพท์ภายใน สองสาม วันนี้แหละ เดี๋ยว I จะติดต่อไปหารายการ you นะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็หายไปเลยพี่ เดี๋ยวรอติดต่อได้แล้วก็เดี๋ยวเต้ยติดต่อมาหาพี่โจอีกทีนึง เดี๋ยวขออนุญาตพาคุณพ่อมาหานะครับ เนาะอาจจะได้คุยกันได้อันนี้กัน เดี๋ยวเต้ยแปลให้งูงูปลาปลานะ ว่าอยู่ดีๆเลื่อนไปเจอหน้าเพจอีเต้ยอีจันเงี้ยแล้วก็เป็นรูปผู้ชายเนี่ยพ่อมิสเตอร์จานตอนเขาอายุเท่านี้จะรู้ไหมว่าคือพ่อตัวเอง
รู้ครับ
จะรู้เลยใช่ไหม
ตอนอายุเท่าไหร่ตอน
เนี่ยตอนเนี้ยตอนปัจจุบันน่ะ
มันมีหน้าเพจอีเต้ยที่เขาตามหากันอยู่เนี่ย
เพราะว่ายังตอนนั้นไปยังจำไม่ได้หรอกมันตัวเล็กๆอยู่
จำไม่ได้
พ่อมันตัวเล็กๆอยู่
เขาประจำตอนโตเขาพ่อเขามีรูปถ่ายอยู่
หมายถึงว่า
มีแต่รูปถ่ายพ่อ
รูปคุณพ่อในโซเชียลตอนนี้ก็คือปัดผ่านอย่างเดียว
มันไม่คุ้นตา
นะ
ถ้าเกิดว่าเป็นรูปเก่าอาจจะอาจจะจำได้
ครับ โชคดี
เราน่าจะดูบ่อยอยู่ที่เขาบอกฮะ
พ่อเขาก็จะรู้หรอกว่าเออแม่เขาชื่อนั่นชื่อนี่
นี่ไงเขามีเขียนอยู่ข้างหลังด้วย
เหรอ
มือถือเธอถ่ายไปแล้วเมื่อกี้
I for you for you อะไรอะคาเลตคาอะไร
จิมมี่
ไม่ไอ้คาเลตคาเลตจากมาริป่ะ
from มาริ
and
and from มาริ
เจมี่เจมี่
and จิมมี่เหรอ
love คาเลต